เป็นไงเจอกาก้า
ครับ สวัสดีครับ
กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
รอบที่ สอง ครับ
รอบแรก
รอบแรกก็
ก็เคยชกกันแล้วนะครับคือต้องระวังอะไรเขาบ้าง
ใช่ครับ ก็หลัก ๆ ก็เป็นหมัดครับ
หมัด
ครับ
หมัดเขาแน่นแล้วก็หนัก
ครับ
ซ้ายหน้าเขาดีไหม
ก็ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไฟนั้นโดนซ้ายหน้าเยอะ
ครับผม
ทำไมเขาบังก้านคอเราไม่อยู่ในมุมมองเรา
ไม่แน่ใจครับ ครับ
ก้านคอเมายกไหนบ้าง
ก็มีมียก
เมายกสอง
สอง ครับ แล้วก็มียกสี่
อ่า ยกสี่
ครับแล้วก็ยกห้าก็ทำได้ครับ
ยกสี่ตอนก้านคอนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมไหม
ใช่ครับเปลี่ยนเกมเลยครับ
ตอนนั้นเป็นรองวันกี่หนึ่ง
เห็นว่าเป็นรองเยอะอยู่ครับ
อืม
ครับ ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องราคาครับ
อ่า อ่าแต่ว่าไฟนั้นก็ทำเข่าลอยใส่กาก้าด้วย
ครับแต่ว่า ใช่ ครับ ใช่ครับ ทำโดนด้วยครับ ครับ แล้วก็มาเตะก้านคอ ครับ
ก็ต้องระวังหมัดให้ดีไฟนั้นกับไฟนี้ร่างกายเป็นไงบ้างต่างกันไหม
ครับก็ ก็ถามว่าต่างไหม ก็ไม่ต่างครับ
อืม
ก็เราก็ซ้อม เราก็เร่งได้ปกติ หรือซ้อมได้ปกติครับ
ไฟสุดท้ายชกไปเมื่อไหร่อ่ะ
คือร่างกายดี ชกไปเมื่อ ห้า เดือน ประมาณ ห้า เดือนที่แล้วครับ
ห้าเดือนแล้ว
ต่อยกับพี่ชัชชัยครับ
แพ้ ที่ช่องเจ็ดสีแพ้ใหญ่ด้วยแล้วก็แพ้แบบ
ใช่ครับ ครับ
น่าน่าเสียดายเนาะ
ครับ ก็
เบียด
วันนั้นก็เบียด ๆ ด้วยครับ
แล้วก่อนชัดชัยชกก็กับกาก้า
ครับผม ใช่ครับ
ช่วงหลังนี่ฟอร์มเป็นไงบ้าง
ช่วงหลังตอนนี้ก็มีแพ้แค่ไฟต์เดียวครับพี่
แพ้แค่ชัดชัยไฟเดียว
ใช่ครับ
ยาวมากแต่ญี่ปุ่นมวยรอบเลยไหม
ใช่ครับ ประมาณเก้าไฟต์
เก้าไฟหลังแพ้อยู่หนึ่ง
ใช่ครับ
สะดุดแค่ไฟเนี่ยไฟเดียว
ใช่ครับ สะดุดล่าสุดที่ช่อง เจ็ด เนี่ยครับ
อ่าพิกัดตอนนี้ล่าสุดเท่าไหร่ครับขึ้นมาไหม
ร้อยยี่สิบแปด ครับ
ร้อยยี่สิบแปดวันอาทิตย์ที่ชกเท่าไหร่
ก็ชก ก็ร้อย ร้อยยี่สิบแปด ครับประมาณเนี้ยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ประมาณนี้ครับน้ำหนัก
อ่ายี่สิบแปดที่ตอนกลางวันนี่โอเคไหม
ก็ได้ครับ
ทำกี่โล
โอเคเลยครับ ประมาณ สี่โลครึ่งครับ ครับ
ในมุมเราที่ทำน้ำหนักสวยที่สุดเนี่ยต้องกี่กิโล
ก็ประมาณ ร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับ
เนี่ยสี่โลครึ่งห้าโลนี่แหละคือคือประมาณเนี้ย
ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าเพราะบางคนเขาชอบสามโลเจ็ดโล
ครับ <chuckles>
เราสี่โลกว่าๆนี่คือพอดีละ
ครับ ครับ พอดีครับ
อ่า
ครับ
ก็รองหมัดกาก้า
ครับ
ซ้อมมันมีสะดุดนะซ้อมมากี่เดือนแล้วที่เข้าค่าย
ครับผมไม่มี ซ้อม ตอน ตอนนี้ก็ประมาณเดือนกว่าครับเพราะว่าตอนแรกมีชกตั้งแต่วันที่
เดือนกว่า
ยี่สิบหก ครับ ก็เลื่อนมา สาม ครั้ง ก็คือเราได้ซ้อม ซ้อม ซ้อมมาตลอดครับ
มันเลื่อนนี่มันสะดุดไหมเราทำหนักไปบ้างยัง
ก็ ยังเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ยังไม่ได้ทำอะไรครับ คือเรอะ เหมือนว่าเรากำลังจะซ้อมหนัก ๆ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  ปุ๊บแล้วก็มาเลื่อน
อ๋อ
คือเราก็หนัก ๆ ๆ ๆ มาต่อครับ
มันมีผลไหมกับร่างกาย
ไม่มีครับ
คือเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาไม่มีผลเนาะ
ครับ ไม่มีครับ ก็คือเราซ้อมหนักมาได้ตลอดครับ ครับ
หายไปนานแล้วก็ขยับมาอย่างเงี้ยดูว่ามันจะอืดไหม
ครับ ก็ไม่ ไม่น่าจะมีผลครับ เพราะว่าซ้อมเราก็เร่งได้ปกติ ไม่ค่อยเหนื่อยไม่อะไรครับ ไม่เหนื่อยไม่อะไร
ปีนี้ปีเท่าไหร่แล้วนะ
ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบปีจากกรุงเทพนี่แหละเด็กเกษม
ครับ ครับ ครับผม
เอาฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ผมจ้าวเสือใหญ่ครับ ก็ขอฝากพี่น้องแฟนมวยที่ติดตามก็ช่วยเชียร์ ช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับ ก็ผมก็จะชกให้สนุก แล้วก็เอาชัยชนะกลับไปให้ได้ครับ
เข่าลอยมีแน่นอน
ก็ต้องรอครับ ถ้ามีจังหวะ
อืม
ครับ
แต่เขาจับทางถูกแล้วนะ
ครับ ก็ต้อง ต้องรอดูครับ <chuckles>
อ่าแต่ก็มีจุดที่จะทำอยู่
ครับ ครับ
อ่าแล้วมีลูกอะไรไปฝากเขาอีก
ครับ ก็มีหลาย ๆ ท่าครับพี่ ก็ฝากไว้ครับ
อ่า
ครับผม
มาท้าข่าวศอกครบเหมือนเดิม
ครับผมสนุกแน่นอนครับ
เดินเลยไหม เดินเลยไหม
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับพี่ แต่ว่าสนุกแน่นอนครับไฟต์นี้
ปิ๊งน่าจะประมาณสิบเก้าป่ะ
ครับ
ความเป็นเรทอะเปิดปิ๊งต่อ
ไม่รู้ราคาครับพี่
อ่าอ่าเรทอยู่ที่ปิ๊งอยู่ที่ปิ๊ง
ครับๆครับ
นะครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ